สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับผม เอ็กซ์ ดี Car อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มากับเจ้าเดิมครับผม
เบส DCAR ครับเห็นหน้าพวกเราเห็น
ครับ
DCAR สิ่งที่ต้องนึกถึงตามมาก็คือ
อ่า Honda Freed นี่เอง
นั่นแหละ แล้วเราก็ต้องเอามาอีกแล้ว
นะครับ ใช่
ถามว่าไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ เพราะลูกค้าก็ยังถามหาอยู่ทุกวันทัก inbox เพจเข้ามามีตัวนี้ไหมตัวนี้ตัวนี้มีสีไหนบ้างปีไหนบ้าง
<laughs> ใช่ครับทุกวัน อ่าครับ
วันนี้มันเข้าใหม่มาอีกคันหนึ่งคุณภาพ
คันนี้คือคุณภาพเลยมานำเสนอ
ตัวปีที่เขาหากันเยอะๆ
เยอะๆเลย
เก็บยังไม่เสร็จหรอกแต่อดใจไม่ไหว
อ่า หัวใจไม่ไหว
ขอเอาออกสื่อออกให้ท่านลูกค้าได้ชมก่อนเผื่อหลังไมค์เข้ามาจองมาทำอะไรกันก็ว่ากันไป
ใช่ครับ อันนี้เป็น Honda Freed ปี สองพันสิบสี่ ครับผมอย่างแรกเลยก็คือมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้ว พร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นโครเมียมเช่นกัน
โครเมียมเหมือนกันถ้าเป็นปีเก่าวันนี้
พร้อม ก็จะเป็นรมดำมา
คันนี้ก็มาสีขาวสวยเต็มขนาดยังทำไม่เสร็จก็ Honda Freed คันนี้ก็มากับล้อเดิมปกติเราขายแต่แบบรถแต่งอะ
ครับ รถแต่ง
จัดทรงมาพร้อม T E C E R E โหลดนี่เดิมมั่งอันนี้แม็กเดิมจากโรงงานอ่า
ถูกต้อง แม็กเดิมจากโรงงานครับ
ยางนี่ต้องพูดว่าหลักวันเจ้าของก่อนขาย
ใช่ ก่อนเขาไปเบิกมาใหม่
เปลี่ยนมา รู้สึกจะหลักไม่ถึงอาทิตย์อะ
แล้วก็ถ้าสมมติมีใครอยากจะแบบว่า เฮ้ยพี่ผมชอบคันนี้แต่ผมอยากได้จัดทรงด้วย
ครับ โอ้ยไม่ต้องห่วง
มาคุยกัน
ทางเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจัดการให้
ถนัด
ใช่แล้วครับ
โอเคไล่มา Freed ก็ปีนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะครับจริงๆมันก็มีตั้งแต่ปี
ตรงหูกระจกนั่นเอง
สิบถึงสิบสองแหละ
สิบสอง
มี minor
มีไมเนอร์ที่จะมาอยู่ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวลูกค้าถามอยู่แล้ว
อ่า ใช่
ปีอะไรทำไมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้มันเป็นตัว low เหรอ
อ่าไม่ใช่นะครับ
ตัว low ปีเก่าๆก็มีนะแต่ไอตัวประตูธรรมดาก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
มี ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็น minor ไม่ท็อป
ครับ ไม่ท็อป
จะอยู่ไฟอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็ย้ายขึ้นมา
จะอยู่ตรงนี้ ไมเนอร์ก็อยู่นี่
แต่เป็นปีเดียวเท่านั้น
ใช่
ที่เป็นแบบนี้
ถูกต้องแล้วก็มา
ไม่รู้ทำมาทำไม
แอร์หลังก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
โอเค
มันก็สับสนกันไปเรื่อย อย่างว่าอย่างว่าแต่ลูกค้าเลยบางทีพวกเราสับสนเลย
ทำไม ใช่
แก๊ปหลังโรงงาน
แก๊ปหลังมาจากโรงงานนะครับ
นี่ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
โอเค
บางคนเขาก็ถามว่า เอ้ยพี่ทำไมแก๊ปหลังไม่เหมือนกันเลย แต่ละคัน บางคนเขาไปใส่โมเก้นมั่งอะไรมั่งแล้วแต่คนชอบบางคนไม่เอา
มูเก้น ใช่ครับบางคนก็ไม่เอา บอกเซลล์ตั้งแต่มือหนึ่งผมไม่เอาอ่าก็เป็น
มันก็เรียบๆไป
เรียบๆบางคนชอบเรียบๆนะครับไล่ลงมาก็ Freed มีปัดหลังอยู่แล้วไฟท้าย
ใช่ครับ และ ตัว C
ตัว C ถ้าดูจากหลังเต็มๆ
หลังเต็มๆนะครับ
จะเห็นเป็นตัว C อย่างนี้เลย
อ่าคาดหลังยาว
ตั้งแต่ปี สิบสาม ขึ้นไปก็จะเป็นตัวนี้ยาวมาดูถึงเรื่องการชนกันบ้างครับ
คันนี้ไม่มีแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอก คันนี้คือคุณภาพเลย
คุณภาพเลยนะครับ
คุณภาพจริงๆใช่
น็อตไม่ขยับนะครับซอกในเดิมจากโรงงานนะครับผมภายใน Freed ก็อย่างที่รู้อยู่กว้างขวางนะครับพับเบาะก็จะพับขึ้นด้านข้างแบบนี้สามารถเอาลงได้
ใช่ ถูก เอาลงได้ เอาลงแยกได้ คันนี้ภายในคือแบบว่าสวยมาก พวงมาลัยหนังไม่แตกนะครับ
ครับผม
คอนโซลเรียบเงางาม
อ่าไม่มีด่าง
คือ คือจะไม่มีด่างเหมือนใครเอาอะไรมาแปะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีเบจตั้งแต่ตัวแอร์หลัง แอร์หลังจะเป็นเบาะแบบนี้ทั้งหมด
ปีหนึ่งสี่ไม่ว่าจะรองท็อปหรือท็อปจะเป็นเบาะหนังสีเบจจากโรงงานมา
หนึ่งสี่ ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
แผงประตูเป็นหนังหมด
หนังหมดหนังหมดครับผมโอ้ยพี่ผมไม่เห็นสีดำมาเปลี่ยนกันเองทั้งนั้น
โอเคครับผม หนังดำ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งสี่ออกจากโรงงานมาเนี่ยจะเป็นเบาะตัวนี้ทั้งหมด
นะครับ ถูกต้องครับผม
โอเคประตูไฟฟ้าไหมครับ
ประตูไฟฟ้าทั้งหมดครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นใช่
แน่นอน มีประตูแมนนวลเหมือนกันนะครับก็เป็นรุ่นย่อยลงมา
รุ่นย่อยลงมา อันนั้นจะมีแค่เฉพาะปี
มีอยู่
สองพันสิบมีสิบสาม
มีมีด้วยมี
ด้วย
minor ด้วยใช่ใช่
ใช่มีสิบ สาม
รถน้อยดีกว่า
รถน้อยอ่ะ
ก็ถ้าที่เห็นเห็นกันก็ประตูไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้าทั้งหมดอันนี้ก็จะมาเป็นตัวรองท็อปละกันตัวท็อปนะครับพวงมาลัยจะเป็น
ตัวรองท็อป
multifunction ก็คือมีปุ่มบันเทิง
อ่าเพิ่มเสียง
เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องวิทยุแค่นั้นเอง
ลดเสียงเปลี่ยนช่องวิทยุ Freed ไม่มี cruise control นะครับ เดิมจากโรงงานไม่มี
ใช่
paddle shift
ถูกต้อง
เบาะไม่ไฟฟ้านะครับ เบาะจะเป็น manual
ใช่
นะครับ แต่สามารถปรับสูงต่ำได้ที่ตัวคนขับ
ปรับสูงต่ำได้ ตามจริงเนี่ยจะเป็นจอเดิมโรงงานจะเป็นวิทยุมือหมุนถ้าเป็นตัวรองท็อปแต่อันนี้เหมือนเจ้าของเก่าน่าจะเปลี่ยนจอมา
หมุน เปลี่ยนจอมานะครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปอย่างแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ touch screen มาเลยนะครับแล้วก็จะมีจออีกสองจอแยกออกมาที่หัวเบาะของคนนั่งและคนขับ
ที่เขาเรียกว่าแอร์หลังสามจอ
แอร์หลังสามจอนั่นเอง
ใช่ แต่อย่างที่บอกถ้ามันมากับรถคุณภาพมันก็ตามอายุแล้วนะครับ
ปีปีรถอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ามันก็เหมือนกับว่ามันก็เชื่อมทันสมัยกันไม่ได้แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีที่ผมบอกว่าคุณภาพเน้นย้ำเลยนะครับว่าคุณภาพไม่เพียง
ครับผม
เจ็ดหมื่นห้าพัน แค่นั้นครับ
ไมล์เจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับ
ถูกต้อง
คันนี้มีหลักฐานการซื้อจากลูกค้าเลยว่าเราซื้อมาไมล์เท่านี้จริงๆ
ถูกต้อง ไม่เท่านี้จริงๆ
นะครับคันไหนไมล์น้อยเราจะทำคลิปเลยถ่ายตอนซื้อให้เห็นเลย
ถูกต้อง
จะได้รู้ว่าเราซื้อมาจากลูกค้าไมล์เท่านี้เลย
ถูกต้องครับว่าเราจะไม่กอ
ใช่ไหมครับบางคนก็ ใช่เราไม่กออยู่แล้วคันที่จอดอยู่สองแสนกว่ามี
สองแสนห้ามีครับ
สองแสนกว่าก็มีครับ
เราก็ขายแบบนั้น
โอ้ไม่งั้นเรากอหลักหมื่นทุกคันไม่ดีเหรอเราไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับ
ค่ะ เราไม่ทำแน่นอนสบายใจได้
นี่เราก็ล้างเบื้องต้นไว้ให้ก่อนละ
เรื่องต้นลงแว็กนิดนงนิดหน่อย
ใช่เพราะว่าจะได้เห็นคานชัดๆไม่เจอฝุ่นเจออะไรเพราะรถใช้งานเจอฝุ่นอยู่แล้ววิ่งวันหนึ่งก็ฝุ่นเต็มห้องเครื่องแล้ว
ครับผม ถูกต้อง เต็มแล้ว
นะครับเรื่องของการชน
ไม่มีแน่นอนเพราะว่าอย่างนี้น็อตไม่มี
น็อตยังไม่ขยับเลยนะครับ
เขาเรียกไม่มีรอยโดนไขเลยด้วยซ้ำ
ใช่ไอ้น็อตขยับนี่คือน็อตมันจะมีสีอยู่
ครับ
ถ้าเราเอาปัจแจไปขันเนี่ย มันจะเกิดการถลอกอันนั้นเขาเรียกว่าน็อตขยับแต่คันนี้ฝาก็ไม่เคยถอดแล้วฝาสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์มอกครบซอกในไม่ต้องพูดถึงครับฝาก็ไม่เคยถอดซอกในเดิมครับคานหน้าเดิมสีเดิมทุกอย่างเครื่องอะไรครับต้องย้ำหน่อย
มันก็จะถลอกนะครับ ใช่แล้วครับ ครบ ถูกต้อง ครับ เครื่องเป็นแอล สิบห้า ก็คือเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง
ใช่ครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเครื่องตัวนี้จะอยู่ใน body อะไรบ้างครับ
Jazz City Mobilio
โมบิลิโอ
เนี่ย
โอเคครับผม
ในตระกูล Honda ส่วนใหญ่จะเป็น แอล สิบห้า หมดอะไรหาง่ายครับไม่ว่าพี่จะไปที่ไหนยังไงพี่ก็เจอ
ใช่
ทุกสารแห่ง
ทนทานหาง่ายราคาไม่แพง
ถูกต้อง ถูกต้อง
เหมาะกับการใช้งาน
ถูกต้องครับผม
นะครับเอ้ยมีตำหนิอยู่ผมเห็นละฝาที่เติมน้ำปัดน้ำฝนเดี๋ยวทางนี้เราเบิกให้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิกให้นะ
นะครับอันนี้ขายจริงๆเลยให้ดูเลย
อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันใช่
สรุปเลยดีกว่าคันนี้พี่เอ็กซ์สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมด
ป่ะ รถสวยๆเดิมๆคุณภาพแน่นๆไม่เพียง
ไมล์เพียง เจ็ดหมื่นโล
เจ็ดหมื่น โลเสนอขายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เบส
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
ไม่แพงเลย
ใช่แล้วรถปีนี้ก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดได้เต็มครับ
นะครับใช้เงินออกรถนิดหน่อยเครดิตดีมาเลย
นิดหน่อย ฟรีดาวแน่นอน
จัดเกินก็ได้
จัดเกินได้เอาเอา
มีลูกลูกค้าบางท่านจัดอยากเอาเงินไปไฮบริดหน่อยพี่
เออ
ลงล้อเปลี่ยนไฟเครดิตดีกู้ไปเลยหกแสนกว่า
กู้ไปเลยคุณผ่อนไหวคุณก็กู้ไป
ใช่แล้วแต่เครดิตลูกค้าภาระรายได้นะครับโอเคถ้าสนใจคันนี้ก็ติดต่อพวกเรามาได้เดี๋ยวไปดูรูปในเพจได้เลยติดต่อผมเลยครับศูนย์
นะครับ อ่า ถูกต้องครับผม ครับผม
เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปดครับผม
ครับผมแล้วก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก ได้เลยครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ